สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆถึงแล้วนะคะทุกคน
ส่งเสริมให้เกิดความแตกแยกกัน ไม่ดื่มสุราไม่ดื่มไม่เสพยาเสพติด
กว่าจะถึงก็
โยมคิดว่าสังคมนี้มันจะมีความสุขขนาดไหน
เล่นเอาหอบเหมือนกันค่ะแต่ก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ
นะ แล้วศีลนี่มันไม่ได้แค่
สวยงามมากค่ะเป็นบุญตา
ดูแลเราแค่ชาตินี้นะโยม
เป็นบุญตาที่ได้มา
มันดูแลเราชาติต่อไปเหมือนที่ว่า
เห็น
หลวงพ่อท่านเปรียบเหมือนสุนัขท่าน
ด้วยตาจริงๆนะคะ
ดังนั้นหลวงปู่ท่านจึงสอนเราอย่างนี้โยมว่าก่อนหลับก่อนนอนเนี่ย
นี่นะคะพี่ๆเพื่อนๆ
ให้ทบทวนศีลซะหน่อย ดูซิว่าตั้งแต่เช้ามาออกไปทำงานจนกลับมาบ้านศีลเราบกพร่องข้อไหนบ้าง
คนก็มาเยอะนะคะคนก็มาเยอะ อันนี้เขา
แล้วให้ซ่อมศีลซะ
ทำบุญนะคะ
คำว่าซ่อมก็คือมันไม่ได้ขาดทั้ง5ข้อหรอกนะ
คนเยอะมากค่ะ นี่นะคะถึงแล้วนะคะพี่ๆเพื่อนๆ
มันอาจจะมีขาดบ้างไม่ขาดบ้าง ก่อนหลับก่อนนอนเมื่อเรากราบพระไหว้พระเสร็จให้เราสมาทานศีลด้วยตนเองสักหนึ่งรอบ
นี่นะคะ
หลังจากที่เราสมาทานศีลไปแล้วเนี่ยโยมเราหลับแล้วเราตายที่ไหนจะไปสวรรค์นะ
เป็นบุญตามากเลยค่ะที่ได้มา เห็นกับตาตัวเอง
ตื่นเช้ามาก็เช่นเดียวกัน
ดูค่ะ
สมาทานศีลก่อนออกทำมาหากินชีวิตเราจะเจริญรุ่งเรือง
บรรยากาศวิวสวยมากๆเลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆ
เพราะฉะนั้นศีลห้าเนี่ยติดตามญาติโยมทั้งหลายนะ
อาจจะมืดหน่อยนะคะแต่วิวสวยมองด้วยตาเปล่านี่วิวสวยมากนะคะ
รักษาให้มั่นคง นะ ประการต่อมาญาติโยมทั้งหลายสอง
ดูค่ะ สวยมาก
อที่หนึ่งอุทิศส่วนบุญกันให้เป็น พูดถึงเรื่องของการอุทิศส่วนกุศลผลบุญเนี่ยอาตมามีประสบการณ์ตรง
สวยนะคะทุกคน
ปีพุทธศักราช 2541 ญาติโยมหลวงปู่เขียนส่งอาตมาไปปฏิบัติหน้าที่ ดูแลศูนย์เด็กเล็กที่วัดน้ำซับตะพุทธ
สวยมากค่ะ
แล้วก็จังหวะนั้นที่วัดเขาก็ไม่มีพระที่เป็นกำลังสำคัญ
อันนี้ก็ เดินหงายนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะ
ญาติโยมก็นิมนต์อาตมาเป็นกำลังสำคัญนำญาติโยมกัน
เดินหงายนะคะ
เดือน 12 สิงหาคมนะ วันที่ 12 เดือนสิงหาคมเนี่ยอาตมาก็จัดกิจกรรม
นะคะพี่ๆเพื่อนๆโอ้ยแอนนันดีใจค่ะมาถึงบนยอดนะคะทุกคน
วันแม่แห่งชาติกัน นำผู้นำตลอดจนถึงชาวบ้าน ร่วมกันจัดกิจกรรมทำบุญวันแม่แห่งชาติกัน
แต่จะไม่ไปที่ ผาแดงนะคะ
ตกกลางคืนเกิดนิมิตเห็นผู้คนมากมาย
เพราะว่าไกลเกินค่ะ
นะ มายืนเกาะลูกกรงวัด
พ่อใหญ่ไปไม่ไหวค่ะพี่ๆเพื่อนๆโอ้ยืนตรงนี้
เต็มไปหมด และที่สำคัญแต่ละคนเนี่ย เสื้อผ้าสกปรก
ลมเย็นมากเลยค่ะ
นะ แล้วก็
ลมเย็นมากเลย
บางคนมีแผลเวอะหวะเต็มตัว มายืนเกาะลูกกรงแล้วก็มีอยู่คนหนึ่งชะโงกเข้ามา แล้วก็พูดว่าเดี๋ยวนี้ดีเนาะ มีคนนำทำบุญยุคฉันไม่มีใครนำทำบุญเลย
ดูนะคะคนเยอะนะคะทุกคน คนเยอะมากค่ะ
ในขณะนั้นอาตมาก็เรียกเขานะบอกว่าเข้ามาเถอะโยมเลอะก็ไม่เป็นไรเขาก็ตอบว่าเข้าไปไม่ได้หรอกเขาไม่ได้เชิญ
มีน้ำให้ดื่มนะคะ
อาตมาก็สงสัยคำพูดตรงนี้ของเขาก็เลยกลับไป
มีน้ำให้ดื่มนะคะทุกคน
กราบเรียนถามหลวงพ่อว่า
อันนี้เข้าไปผาแดงนะคะ ทางไปผาแดง
เขาพูดอย่างนี้เพราะอะไรและเขาเป็นใคร
แต่แอดไม่ไปนะคะทุกคน
และผมจะต้อง ทำอย่างไร
เพราะว่ามัน
หลวงพ่อท่านก็บอกว่าแสดงว่าคนเหล่านี้เนี่ยคือ
ไกลค่ะ อันนี้เขาเป็นวัยรุ่นเป็นกลุ่มนะคะ
ในอดีตชาติเขาตกทุกข์ได้ยากกันอยู่ตรงนี้
นะคะ
ที่เขามาให้ท่านเห็นเขาอยากได้บุญก็อยากให้ท่านอุทิศส่วนบุญให้
มีเจ้าแม่กวนอิมจุดชมวิว
เขาก็เป็นพวกพ้องบริวารญาติของพวกเรานี่แหละ
ลานอิน ผาแดง
หลังจากนั้นหลวงพ่อก็สอนวิธีการ
ผาแดงก่อน ใช่ไหม
ปีพ.ศ.
ผาแดงก่อน
2542 อยู่วันที่ 11 สิงหาคมตอนเย็นๆอาตมาก็เกรงว่าเดี๋ยวจะลืมของเขาอีกก็
นี่ค่ะ อันนี้นะคะทุกคน
จุดธูปขึ้น4 กำปักในทิศทั้ง4แล้วเอ่ยว่า
นี่ค่ะ ทางขึ้น
ข้าพเจ้าพระประหลัดพร้อมถาวโรพรุ่งนี้
ผาแดงนะคะ
ข้าพเจ้าจะนำศรัทธาสาธุ ชนทำบุญในแม่ชาติ
แต่แอดไม่ไปค่ะพี่ๆเพื่อนๆดูค่ะ
บุญใดที่เกิดขึ้นเชิญเถิดท่านทั้งหลายที่ข้าพเจ้ารู้จักก็ดี ไม่รู้จักก็ตาม ขอเชิญท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีส่วนในกุศลผลบุญแม้ตกทุกข์จงพ้นจากทุกข์และมีความสุขโดยทั่วกันเถิด
ไกลนะคะทุกคน ไกลมากค่ะ แอดก็จะไม่ไปนะคะ
หลังจากนั้นวันที่
เดินขึ้นไปดูตรงนี้หน่อยค่ะเห็นมีศาล
12 สิงหาคมก็ทำบุญตามปกติ ตกกลางคืนมาอีกเหมือนเดิม
แอดเห็นมีศาลนะคะนี่ค่ะ
แต่การมาครั้งนี้เปลี่ยนไปทุกคนนั้นใส่ชุด
ทางไปผาแดงนะคะทุกคน ขึ้นไปอีก
สะอาดมากสีขาวผิวพรรณเปล่งปลั่งมีรัศมีสว่างไสว มานั่งกันในศาลานี้เต็มไปหมด
นี่นะคะ
แล้วก็นั่งพิงตัวตรงมีรัศมีสว่างไสว
นี่เป็นเจ้าแม่กวนอิมนะคะพี่ๆเพื่อนๆ
อาตมาถึงบางอ้อกับคำว่าถูกเกิดก็ตอนนั้นแหละว่าอ๋อ
ตรงนี้เป็นเจ้าแม่กวนอิมค่ะ
เวลาที่เราอุทิศส่วนกุศลไปถึงว่าเขาเกิดมานั่นเขาจะเปลี่ยนจากทุคติภูมิไปสู่
อธิษฐานนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆมี สุขภาพแข็งแรง
สุคติภูมิ แต่แล้วเขาเหล่านี้เนี่ยหลวงพ่อบอกก็เป็นเครือญาติของพวกเรา
ร่ำรวยเงินทอง ไม่เจ็บไม่จนนะคะ
อาตมาก็สงสัยว่าฉันไม่ใช่คนสอยดาวก็จะมีญาติได้ยังไง
ขอให้ช่องปังๆนะคะ
ไปค้นในพระไตรปิฎกอีกหลายเดือน
ทุกคนเลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆ
ก็ไปพบหลักฐาน ที่แสดงไว้ว่าเราไปอยู่ณสถานที่ใดก็ตาม
นี่ก็ขึ้นไปนู่นนะคะพี่ๆเพื่อนๆ แต่แอดนันไม่ไปนะคะเหนื่อย
ไม่มีอยู่ที่จะไม่ชนะของเรา ชาตินี้ไม่มีชาติก่อนก็ต้องมีชาติก่อนไม่มีก่อนล่วงไปก็ต้องมี
สาธุค่ะ สาธุสาธุ
อาตมาก็เลยมามองญาติโยมนะว่าโยมเนี่ย
เหนื่อยเอาการนะคะทุกคน โอ้ยแต่พ่อใหญ่เก่งมาก
อุทิศส่วนกุศลทำบุญกันเป็นหรือเปล่า
อายุ 77 ปีเดินขึ้น
ก็สังเกตเวลาไปวัดเนี่ย
เฉยเลยอะ
ก็มีมรรคทายกนำแล้วก็ที่สำคัญบางคนก็เอานิ้วจิ้มต่อกันเป็นแถวไปหมด
เดินขึ้นเก่งมาก เรายังหอบ
นะ ถ้าทำไม่ถูกญาติไม่ได้บุญเนี่ย ญาติเองก็ลำบากนะเพราะฉะนั้นถ้าเราทำบุญและเราสงเคราะห์ญาติได้ก็ควรทำ
แกก็หอบนะคะ แต่ก็ไม่เยอะ
ก็เลยไปค้นเอาหลักสูตร นะการกรวดน้ำของพระเจ้าพิมพิสารมาสอนญาติโยม
เพราะว่า แก
นะสั้นๆง่ายๆโยมขอบุญนี้
ทำงาน
จงสำเร็จแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ยกไอ้นี่ค่ะยกไอ้หินนะคะ
ขอญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายจงพ้นจากทุกข์และมีความสุขเถิด
นะคะทุกคน สวยงามมากเลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ
ให้ท่องคำนี้ให้คล่องแคล่วซะก่อนหลังจากนั้น
โอ้ยแอดนันดีใจมากค่ะที่มาถึง
ถ้าเราจะเปลี่ยนเช่นเราไปฝันเห็นเขามาเปลือยกายเห็นเขาพูดว่าหิว
ยอดขึ้นมาก็นั่งรถขึ้นมาก็ ลุ้นแล้วลุ้นอีกสูงมาก
เราจำชื่อนามสกุลก็ได้ก็เอ่ยไป นะ
ลุ้นตอนลงอีกค่ะพี่ๆเพื่อนๆไม่ได้ถ่ายคลิปค่ะมือต้องเกาะ
หรือเราจะให้แก่เปรตก็ขอบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายขอเปรตทั้งหลายจงพ้นจากทุกข์และมีความสุขเถิด
มือต้องเกาะนะคะ พี่ๆเพื่อนๆไม่ได้ถ่ายคลิป
เราจะให้แก่เทวดาก็ขอบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายขอเทวดาทั้งหลายจงมีความสุขเถิด
สาธุนะคะทุกคนสาธุเอาค่ะอธิษฐานเอานะคะ
หรือเราจะให้แบบ ไม่เจาะจงเราก็ใช้คำว่าขอบุญนี้
ขอให้พี่ๆเพื่อนๆมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
จงสำเร็จแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายจงพ้นจากทุกข์และมีความสุขเถิดนะ นี่ทำอย่างนี้โยมมันจะเป็นการสงเคราะห์ญาติของเราที่ตกทุกข์ได้ยากได้ นะ อีกประการหนึ่งเสริมหน่อยชวนก็ทำบุญให้เป็น ไม่ว่าจะเป็นการชวนเทวดาหรืออะไรก็แล้วแต่ชวนให้เป็นยกตัวอย่าง
แอดขอจบคลิปก่อนนะคะพี่ๆเพื่อนๆขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆมากนะคะ Thank you to everyone.
โยมขึ้นมานมัสการรอยพระบาทก่อนออกมาจากบ้าน นะ พนมมือ ขึ้นนะโมสามจบ แล้วก็บอกข้าพเจ้าจะเดินทางขึ้นไปนมัสการรอยพระบาทเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรี
Thank you for คลิปใหม่คลิปวิดีโอ
บุญใดที่เกิดจากการกราบไหว้รอยพระบาทขอ บุญนั้นจงสำเร็จแก่ภูมิเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนที่สถิตปกปักรักษาอยู่ณสถานที่นี้
Thank you so much. เขาคิชฌกูฏค่ะพี่ๆเพื่อนๆขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
และขอให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุขโดยทั่วกัน